สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป สอง ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ พบกับรายการเชียบเฉียบ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะคะ พบกับรายการของครูป๊อปเองนะคะ ก็ไม่เจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์แน่ก็คิดถึงเด็กๆชั้นป สอง นะคะ วันนี้มาเจอกันเป็นวันอะไรเอ่ยวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายของการเรียนในสัปดาห์นี้แล้วเนาะเป็นวันที่หนึ่งวันศุกร์ที่หนึ่ง เอาเดือนอะไรอะคะเดือนที่แล้วเป็นเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนอะไรคะในตอบให้ชื่นใจสิคะ กันยา แล้วก็ ตุลาคมนั่นเองค่ะโอเคเก่งมากเลย ถ้าใครที่ตอบได้นะคะคุณครูป๊อปก็จะได้ยินเสียงคนที่ตอบอยู่ว่าเดือนนี้เป็นเดือน ตุลาคมค่ะครูป๊อปขา นะคะ มาเจอกันในช่วงบ่ายก็จะง่วงเหงาหาวนอนกันใช่ไหมเอ่ยแต่อย่าเพิ่งง่วงนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกับครูป๊อปก่อนจนจบวิดีโอนี้แล้วก็จนทำงานเสร็จนะคะ ถึงง่วงได้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นไม่เจอกันตั้งหนึ่งอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้มาเจอกันห้ามง่วงเนาะสัญญาแล้วมาเกี่ยวก้อยกันก่อนเร็วอ่าเกี่ยวก้อยกันแล้วนะคะ ห้ามง่วงเรียนให้จบก่อนอ่ะอ่าวันนี้มาเจอกันกับครูป๊อปในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์แล้วเราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันนะวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนในเรื่องของวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิต อ่ะวิถีชีวิตนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันสามด้านก็คือด้านการประกอบอาชีพ ด้านสิ่งของเครื่องใช้ แล้วก็ด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ วิถีชีวิตในอดีต นะคะ ด้านที่อยู่อาศัยนะคะ ในอดีตนะคะ การปลูกสร้างบ้านเมืองบ้านนะคะ ก็จะ ปลูกให้อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้น้ำมากินมาใช้ หรือมาอุปโภคบริโภค อุปโภคก็คือนำมาใช้ บริโภคก็คือนำมาดื่มมากินนะคะ อ่ะและก็สร้างด้วยไม้นะคะ บ้านสมัยก่อนก็จะสร้างด้วยไม้นะคะ ไปดูตัวอย่างบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะนิยมปลูกบ้านใกล้กับแม่น้ำลำคลองนะคะ เพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมานะคะ สมัยก่อนก็จะใช้เรือนะคะ บ้านส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยไม้นะคะทำด้วยไม้แบบนี้เนาะ อ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เห็นไหมบ้านสมัยก่อนก็จะทำด้วยไม้นะคะทำด้วยไม้ อันนี้คือบ้านยกสูงนะคะ ใต้ถุนก็จะโล่งๆแบบนี้ ตอนกลางวันก็มานั่งเล่นอยู่ใต้ถุนก็อากาศก็เย็นสบายนะคะ ทุกวันนี้ก็หาดูได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ หาดูได้ยากแล้วเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างบ้านที่อยู่อาศัยของ คนในอดีตนะคะ ในสมัยก่อนในอดีต ทีนี้มาดูที่อยู่อาศัยในปัจจุบันบ้างนะคะ ปัจจุบันเนี่ยการสร้างบ้านก็จะนิยมใช้ปูนนะคะ ตามแบบตะวันตกหรืออาศัยอยู่ในอาคารสูงๆหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอนโดนั่นเองนะคะ ถ้าอยู่ตามกรุงเทพเขาก็จะซื้อคอนโดซะส่วนใหญ่นะคะอ่านี่คือตัวอย่างบ้านในปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้ปูนนะคะ แต่ก็อาจจะเห็นนะคะ ตามบ้านเราก็อาจจะมีครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบโมเดิร์นแบบนี้แล้วนะคะ สร้างเป็นปูนทั้งหมดนะคะ หรือในเมืองหลวงนะคะ ในกรุงเทพต่างๆนะคะ ก็อาจจะอาศัยอยู่ในอาคารตึกสูง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคอนโดนะคะ ก็จะซื้อเป็นห้องนะคะ ได้เป็นห้องเป็นชั้นนะคะ ถ้าเราไม่อยู่เราก็ปล่อยให้คนมาเช่ามาเช่าอยู่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ชอบแบบเป็นบ้านหรือเปล่า หรือชอบแบบเป็นคอนโดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนี้เนาะ อาทีนี้ไปในเรื่องสิ่งของเครื่องใช้บ้างนะคะ อันนี้คือสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตนะคะ อันนี้คืออะไรคะ เตารีดถ่านนะคะ ไหนใครเคยเห็นบ้าง หนักมากนะคะ เด็กๆหนักมากคุณครูป๊อปเคยถือครั้งหนึ่งยกเกือบไม่ขึ้นเลยนะคะ เตารีดแบบถ่านนะคะ รีดยังไงเขาก็จะเอาถ่านถ่านหุงต้มของเรานี่แหละค่ะ จุดไฟให้ถ่านแดงนะคะถ่านกล้าก็จะเอาใส่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็จะรีดนะคะหนักนะคะ แล้วก็จะได้รับความร้อนจากถ่านที่อยู่ข้างในก็จะทำให้ผ้าเรียบนะคะ ต่อมาคือตะเกียงนะคะ แต่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ สิ่งที่ให้แสงสว่าง นะคะ ก็คือตะเกียงนะคะ ตะเกียงแบบนี้ วัสดุ ส่วนใหญ่นะคะ วัตถุส่วนใหญ่ก็จะนำก็จะทำมาจาก ธรรมชาตินะคะนำวัสดุจากธรรมชาติเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันเนาะ อย่างเช่นเตาอันนี้ก็เตาอั้งโล่นะคะทำจากเครื่องปั้นดินเผานะคะหม้อดินเผาตุ่มใส่น้ำนะคะ กระบวยสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะคะ ในอดีตเนี่ยไม่มีตู้เย็นก็จะใช้น้ำนะคะ เอาน้ำใส่ในตุ่มเย็นชื่นใจมากนะคะทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ยตรงเนี้ยอ่า ในสมัยก่อนก็ไม่มีโฟมไม่มีอะไรที่รองรับอาหารใส่อาหารนะคะ เหมือนทุกวันนี้แบบเป็นจานแบบเป็นโฟมพลาสติกต่างๆนะคะเขาก็จะใช้ ใบไม้ใบตองในการห่ออาหารนะคะ อ่ะไปดูสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบันบ้างนะคะ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ ในการดำเนินชีวิตซะส่วนใหญ่เนาะอย่างเช่นหม้อหุงข้าวนะคะหม้อหุงข้าว เตารีด พัดลม เครื่องปรับอากาศ เครื่องซักผ้า ตู้เย็น หม้อไฟฟ้า เตาแก๊สนะคะ เกิดความสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะเด็กๆค่ะจากแต่ก่อนจะหุงข้าวต้องไปจุดไฟนะคะ ไปจุดไฟกว่าจะจุดติด กว่าจะหุงเสร็จนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันสบายมากนะคะ มีหม้อหุงข้าว เทลงไปสิจ๊ะจะหุงเท่าไหร่ต้องการแค่ไหนละจ๊ะอ่าเสียบปลั๊กค่ะ กดนะคะ กดลงนั่งรอชิวๆเลยค่ะ มันดีดปึ้งขึ้นมาก็ได้ทานแล้ว สบายค่ะ สบาย พัดลมเหรอคะ พัดลมอ่าไม่ต้องมานั่งพัดแบบนี้แล้วค่ะ เปิดเลยค่ะ อยากได้เบอร์ไหนคะ อยากได้แรงแค่ไหนคะ เปิดได้เลยค่ะ อ๋อไม่ชอบพัดลมเหรอคะ อยากได้แอร์เหรอคะ อยากได้ความเย็นฉ่ำๆเหรอคะ เปิดแอร์ไปเลยสิคะ <laughs> เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะคะ ก็มีความสะดวกสบายนะคะ มีเทคโนโลยีเข้ามานะคะ ให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบันของเรานะคะ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการนำวัสดุนะคะ มาผลิตที่หลากหลายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกนะคะ ก็จะเอามา ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ในบ้านของเราเด็กๆก็อาจจะเห็นนะคะ อาจจะเห็นสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้แล้วแหละนะคะ ที่ทำจากพลาสติกนะคะ ทีนี้ไปดูการประกอบอาชีพนะคะ การประกอบอาชีพของคนในอดีตนะคะ เนื่องจากอดีตเนี่ยนะคะ ก็จะมีดินมีน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่เขาก็จะทำการเกษตรแล้วก็ประมงเป็นหลักนะคะ อ่ะไปดูตัวอย่างนะ อ่านะคะ อันนี้ก็กำลังดำนานะคะ แล้วก็จะทำประมงนะคะ เป็นชาวประมงหาปลา หาปูหาปลาในแม่น้ำนะคะ อันนี้ก็ทำการเกษตรนะคะ แต่ อาชีพในปัจจุบันนะคะ ก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปทำงานในเมืองหลวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ พนักงานบริษัท งานบริการต่างๆ แล้วก็มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการทุ่นแรงไม่ให้เราเหนื่อยนะคะ อ่ะไปดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นพนักงานโรงงานนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยู่ที่บ้านกันแล้วนะคะ ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดที่เมืองหลวงนะคะ ผู้ปกครองของหลายๆคนก็ทำงานนะคะ อาจจะเป็นพนักงานโรงงาน พนักงานบริษัทนะคะ พนักงานบริษัท พนักงานบริการนะคะ หรือพนักงานขนส่งสินค้า เพราะว่าอาชีพทุกวันนี้ก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งพนักงานขนส่งสินค้าเนี่ย ยิ่งพบเจอบ่อยใช่ไหมคะ ทุกวันนี้สั่งอาหารก็ไม่เดินไปซื้อเองแล้ว กดสั่งเลยค่ะ ไลน์ แมน Food Panda มาส่งถึงหน้าบ้านเลย แค่เดินไปเอา สะดวกสบายมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกวันนี้นะคะ แค่มีตังค์ แล้วก็การเกษตรในปัจจุบันนะคะ ก็เป็นการเกษตรแบบอุตสาหกรรมนะคะ เน้นทำเร็วขายเร็วนะคะ ส่งออกเยอะๆ ผลผลิตเยอะๆนะคะ ก็จะมีเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยมากเหมือนแต่ก่อนนะคะ เห็นไหมภาพแรกคือรถไถนานะคะ สมัยก่อนในอดีตใช้ควายไถนา วันหนึ่งได้แค่ไม่กี่ไร่นะคะ เพราะควายเขาก็เหนื่อยนะคะ แต่ทุกวันนี้ไถไปเลยสิคะ อยากได้กี่ไร่นะคะ ไถไปเลยค่ะ ถ้ามีน้ำมันเติมรถนะคะ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นั่งเฉยๆค่ะ นั่งบังคับรถเฉยๆนะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวนะคะ ในอดีตนะคะ พอถึงช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็จะมีการเรียกนะคะ เรียกเพื่อนบ้านไปช่วยกันเก็บเกี่ยวก็จะสนุกสนานนะคะ การลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ทุกวันนี้ มีรถเกี่ยวข้าว วันวันหนึ่งเกี่ยวได้เป็นสิบสิบไร่เลยค่ะ เกี่ยวไปเลยสิคะ อยากได้กี่ไร่นะคะ มีเงินเติมน้ำมันไหมคะ เกี่ยวไปเลยค่ะ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปดูด้านอาหารกันบ้างนะคะ ทุกวันนี้นะคะ เขาก็จะนิยมรับประทานอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ อ่ะอาหารสำเร็จรูปไม่ต้องทำเองค่ะ สั่งเลย และ วัสดุที่ใช้ในการใส่อาหารก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากในอดีตอาจจะใช้ใบตองห่อข้าวห่ออาหาร ทุกวันนี้ก็มีพลาสติกนะคะทำเป็นกล่องข้าวในรูปแบบต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ก็ มีความหลากหลายนะคะ น่าทานไหมคะ หิวหรือเปล่า คงไม่หิวนะคะ เพราะว่าเพิ่งทานอาหารมาใช่ไหม หรือมีใครยังไม่ทานไหมคะ <laughs> อ่าไปดูนะคะ เห็นไหมในอดีตใช้เตาถ่าน ปัจจุบันก็ใช้เตาแก๊สกันแล้วนะคะ ในอดีตใช้ เตารีดผ้านะคะ เตารีดแบบนี้นะคะ เตารีดแบบใช้ถ่านนะคะ ก็มาใช้เตารีดไฟฟ้าแล้วทุกวันนี้ อบไอน้ำไปเลยจ้ะ รีดเรียบภายในหนึ่งวินะคะ อ่าสมัยก่อนไม่มีพัดลมนะคะร้อนทำยังไงอ่าใช้พัดพัดค่ะพัดไปเลยจ้ะแขนจะหักอยู่แล้วนะคะ ทุกวันนี้นะคะก็มีพัดลมมีแอร์มีเครื่องปรับอากาศนะคะเยอะแยะมากมายให้เลือกใช้นะคะอันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงนะคะจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้นะคะให้คนเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อ่ะแต่ก่อนใช้ควายไถนาปัจจุบันก็มีรถไถแล้วนะคะรถไถนาแล้วปัจจุบันใช้ หม้อดินนะคะหม้อดินในการหุงข้าวทำอาหารนะคะก็ใช้ หม้อไฟฟ้าแล้วทุกวันนี้นะคะหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแต่ก่อนเดินทางโดยใช้เรือกว่าจะถึงนะคะใช้เรือใช้เกวียนแบบนี้ทุกวันนี้ก็มีรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องบินรถไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะมาให้เลือกใช้อันนี้ก็คือ จากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงการ ดำเนินชีวิตวิถีชีวิตนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลง ไปเยอะเลยนะคะทั้งที่อยู่อาศัย อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆการเดินทางนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ โดยเด็กๆก็จะเห็นว่าเราเกิดมาเนี่ยเด็กๆเกิดมาเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะเห็น ใช้ควายไถนาไม่ค่อยจะเห็นใช้หม้อดินหุงข้าวแล้วแหละนะคะเพราะเด็กๆเกิดมาในยุคที่ไฮเทคแล้วนะคะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ อ่ะไปดูใบงานวันนี้ที่คุณครูป๊อปจะให้ทำนะคะ อยู่ในเล่มใบงานเล่มนี้ไม่รู้ว่าหายหรือยังนะคะอะมองเห็นไหมคะอ่าเล่มนี้นะคะใบงานเล่มนี้ เนาะให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะหน้าที่ยี่สิบสี่นะคะจะเป็นใบงานนี้เนาะให้ทำยังไงนะคะให้ดูภาพและเปรียบเทียบการดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูป๊อกเอามาให้ให้ดูก่อนนะคะเพราะว่ามีอยู่ทั้งหมดสามข้อนะคะคุณครูป๊อกทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะส่วนข้อที่สองและข้อที่สามให้เด็กๆทำเองนะคะให้เด็กๆทำเองอ่ะไปดูข้อที่หนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่คุณครูป๊อกเอามาให้ดูนะคะ ภาพด้านซ้ายมือของคุณครูป๊อกเป็นห่อข้าวนะคะแต่ใช้ใบบัวห่อใช่ไหมลูกใช้ใบบัวห่อใช้ใบไม้ห่อ แต่ภาพด้านขวามือของครูป๊อปก็เป็นกล่องข้าวเหมือนกันนะคะแต่เป็นกล่องข้าวที่ทำจากพลาสติกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ คุณครูป๊อปก็เลยอธิบายว่าสมัยก่อนเนี่ย วัสดุที่ใช้ห่ออาหารก็จะทำจากวัสดุธรรมชาติอย่างเช่นใบบัวนะคะ ในปัจจุบันวัสดุที่ใช้ใส่อาหารทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ เช่นถุงพลาสติกนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็บ่งบอกให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ส่วนข้อที่สองกับข้อที่สามเป็นด้านการประกอบอาชีพ แล้วก็ด้านที่อยู่อาศัย ก็ให้เด็กๆดูภาพนะคะ อย่างด้านการประกอบอาชีพ ภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือ กำลังเห็นคนถืออะไรลูกถือมะพร้าวอยู่นะคะ ส่วนภาพทางด้านขวามือมีคนนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆลองบอกคุณครูปอมสิคะว่า ในอดีตเนี่ย การประกอบอาชีพเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ผู้คนนิยมประกอบอาชีพแบบไหนนะคะ ส่วนปัจจุบันนะคะ ผู้คนนิยมประกอบอาชีพแบบไหนบ้าง ความแตกต่างเป็นยังไงนะคะ ข้อที่สามเหมือนกันนะคะ ด้านที่อยู่อาศัย ในอดีตเนี่ย ที่อยู่อาศัยเนี่ยสร้างจากอะไรเด็กๆลองดูภาพนะคะ สร้างจากอะไรนะ อ่าสร้างจากไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็นิยมปลูกบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำอยู่ริมแม่น้ำใช่ไหมคะ แต่ทุกวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ การสร้างที่อยู่อาศัยก็สร้างจากปูนใช่ไหมลูกอ่าเพราะฉะนั้นอธิบายมานะคะ แล้วก็ระบายสีให้ครูป๊อปด้วย เพราะว่าในเล่มใบงานเป็นสี ขาวดำนะคะ เป็นสีขาวดำช่วยระบายสีให้ครูป๊อปด้วยนะคะ จะได้สวยๆ เดี๋ยววันจันทร์นี้นะคะ ให้เด็กๆเอามาส่งนะคะ เอามาส่งเพราะคุณครูป๊อปจะตรวจ เดี๋ยววันจันทร์นี้จะให้เป็นใบงานกลับไปนะคะ เพราะว่าจะเอาเล่มแบบฝึกหัดไว้ตรวจนะคะ โอเคเนาะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ วิชาประวัติศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลากันไปด้วยประโยคที่ว่า ถึงแม้ว่า ม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ แพ้อะไร อ่ะสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะคะ เพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ